สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนหัวข้อของ Anti Nuke นะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยกันนะครับ หัวข้อแรกนะครับ ให้เราทำการเปิดระบบของหัวข้อนี้นะครับ ช่องแรกนะครับ ช่องที่ 2 ก็คือเป็นการตรวจสอบว่า ใครเป็นคนทำแล้วตรวจสอบได้ปุ๊บก็คือจะถูกกักกันทันที สมมติว่าหัวข้อนี้สมมติว่าผม ไป ยิง Discord หนึ่งมา แล้วคราวนี้ระบบ wick อะมีระบบตัวนี้เปิดอยู่ ระบบ wick ตัวนี้ก็จะทำการตรวจสอบว่าใครเป็นคนทำสมาชิกพวกนั้นออก หรือเป็นคน ทำอะไรที่มันผิดสังเกตที่เกินเขาเรียกอะไรเกิน ที่ขอบเขตของ wick เป็นผู้กำหนดให้อ่ะ ถ้าเราทำเกินปุ๊บบอท wick ตัวนี้จะทำการปลดยศเราใส่ quarantine ทันที พอ get ไหมครับ หัวข้อนี้ก็คือเป็นหัวข้อ เป็นการแบบว่าเปลี่ยนแปลงลิงก์ Discord อะไรแบบประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวข้อนี้ก็เป็นหัวข้อที่เป็นการใส่ quarantine นะครับ หัวข้อนี้เป็นการใส่ quarantine เนาะ ต่อไปเรามาเข้าเรื่องหัวข้อที่2กันครับ หัวข้อนี้ก็ ที่ดูหัวข้อที่2นะครับ หัวข้อที่2ตัวนี้เป็นหัวข้อของการแบนพอ get ไหมครับ อันนี้คือง่ายอยู่แล้วว่าคุณตั้งจำนวนไว้เลยว่า limit จำนวนกี่นาทีแบนได้กี่คน กี่นาทีแบนได้กี่คน วันหนึ่งชั่วโมงหนึ่งแบนได้กี่คนอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเป็นระบบตรวจสอบเขาเรียกว่า เป็นตัวการตรวจสอบของระบบบอท wick อะสมมติว่าการสร้าง role ชั่วโมงหนึ่งสร้างได้ไม่เกินกี่ยศคุณก็เซตไปเห็นปะถ้าเกินจะถูกโทษอะไรอย่างเงี้ย ถูกเข้า quarantine อะไรอย่างเงี้ยพอ get ไหมครับ ส่วน role นี้ก็เหมือนกัน role พวกนี้ก็เหมือนกันหมดเลยครับ อันนี้คือการทำงานเหมือนกัน สมมติว่า บอท wick ของผมตัวเนี้ยระบบตัวเนี้ยสมมติว่าผมตั้งบอท wick ไว้อ่ะ มึงแบนคนคุณแบนคน5คนได้แค่ เขาเรียกอะไรคุณแบนคน5คนอ่ะภายในเขาเรียกไง สมมติว่าผมตั้งไว้ว่า1ชั่วโมงแบนคนได้ไม่เกิน5คน แล้วคุณไปแบนเกิน5คนอ่ะคุณจะถูกใส่ quarantine ทันที และยศของคุณก็จะถูกปลดออกอะไรประมาณนี้ หรือไม่คุณสร้างห้องเกิน1ชั่วโมงคุณสร้างได้5ห้อง และคุณไปสร้างเกิน5ห้อง คุณก็จะถูก quarantine ทันที คุณลบยศ ผมตั้งไว้5ชั่ว1ชั่วโมงยศลบได้แค่5ยศ คุณไปลบเกิน5ยศ คุณก็จะถูกใส่ quarantine ทันที ประมาณนี้ครับ ต่อไปเป็นหัวข้อนี้ครับ หัวข้อเนี้ย ตรงนี้ก็คือการเปิดระบบเหมือนเดิม Hardbase Punish Mode ก็ตัวนี้ก็คือแนะนำให้เราเปิดนะ แต่ผมขอชี้แจงตรงนี้ก่อนนะหัวข้อนี้ก็คือตรงเนี้ย หัวข้อตรงนี้เห็นไหมครับ Hard ตัวนี้มันจะบอกว่าจะเปลี่ยนเป็นการทำงานแบบ Anti Nuke Punish Mode เห็นไหม เห็นไหมครับ จะเปลี่ยนเป็นก็คือเป็น Hard Bit ไหม Punish Mode เห็นไหมครับ ซึ่งตัวเนี้ยเป็นการทำงานแบบอัลกอริทึมเห็นไหมครับ หัวข้อตรงนี้นะ มันจะมีความละเอียดสูงกว่า Anti Nuke Punish Mode เห็นไหม แต่ข้อเสียก็คือ ระบบมันจะไม่ค่อยทำงานก็คือระบบของ backup นั่นเองพอ get นะครับ อ่ะ ต่อไปหัวข้อนี้ก็คือหัวข้อการล็อกดาวน์ล็อกดาวน์ยังไงอ่ะการล็อกดาวน์สมมติว่า Discord เราโดนยิงเนี้ย แล้วไม่มีแอดมินอยู่ ถ้า Discord เราโดนยิงปุ๊บ ระบบตรงนี้จะทำการล็อกดาวน์ auto อะไรประมาณนั้น นะครับ พอเข้าใจเนาะส่วนหัวข้อ unlockdown ก็คือเป็นการปลดล็อกดาวน์แบบว่าสมมติว่าโหมดตื่นตระหนกหยุดทำงานแล้วอ่ะ ว่าไม่มีเป็นเขาเรียกอะไรว่าเหตุการณ์มันปกติแล้ว ระบบตรงนี้จะทำการปลดล็อกดาวน์ให้ auto พอ get ไหมครับส่วนตรงนี้ก็คือเป็นการแจ้งเตือนสมมติว่า มีการล็อกดาวน์หรือมีการอะไรเงี้ยมันจะทำการแจ้งเตือนยศที่เราเซตเอาไว้นะครับพอ get ไหม whitelist ตรงนี้เราไม่ต้องไปใส่มันครับ มันไม่จำเป็น นะครับ คลิปก็มีโดยประมาณนี้นะครับ หัวข้อ Anti Nuke เนาะ